นะครับ เรื่องน้องน้ำตาไหล นะครับ ผมดูทุกตัวแล้วนะครับหลายแบบหมายถึงว่าตัวอื่นๆนะครับ ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ซึ่งช่วงนี้ฝนมันก็ค่อนข้างจะตกติดกันในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะชื้นนะครับ จากเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยวัดความชื้นไปสูงสุดถึง 75 ได้บางทีนะครับผมบางช่วงเวลานะครับ ทีนี้เราก็เข้าใจว่า บางครั้งนะครับ เราเข้าใจว่าน้องแมวเนี่ยเป็นหวัดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหวัด1ตัวเนี่ยมันก็จะติดได้ทุกตัวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือเรื่องของฟันครับผม ฟันเขา เราสังเกตจากตัวน้ำลายก่อนก็ได้นะครับ ที่ปาก คือ อันนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอ้โหน้ำตาออกมาเยอะมากเลยครับ ก็คือน้ำลายเราเห็นที่ปากเลย น้ำมูกไม่มีนะครับ แต่ฟันนะมันขึ้นครับผม เนื้อเหงือกข้างในมันจะแดงๆนะครับเดี๋ยวผมลองดูไม่แน่ใจว่าเราจะอ้าปากให้ดูได้หรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวลองให้ดู เนี่ย เหงือกมันจะแดงๆเนี่ยครับ ฟันมันยังจะเนี่ยฟันตรงนี้เห็นไหมฮะมันยังขึ้นไม่เต็ม แล้วมันจะมีแบบเหงือกแบบช้ำนิดนึงนะครับ คือฟันเขายังขึ้นไม่ดีอะเอาอย่างนี้ดีกว่ายังขึ้นไม่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอาการที่สามารถทำให้เขาน้ำตาไหลได้ พาไปหาหมอไปฉีดยาแก้หวัดก็ไม่หายนะครับ นะครับ มันก็เลยเพิ่งจะรู้ว่า ฟันเนี่ยฟันตรงเนี้ยนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนแรกแดงมากๆเลยครับ แดงแล้วก็บวมนะครับ ทีนี้ดีขึ้นกว่าเดิม เราอาจจะต้องใช้ อาหารเหลว อาจจะเฉพาะตัวเนี้ยนะครับ ที่เป็นอาหารที่ 1 เม็ดเล็ก 2 อาหารเหลวนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยกินได้คล่องขึ้นกว่าเดิมนะครับ พอเดี๋ยวมันไปโดนปุ๊บมันจะอักเสบนะครับ แล้วก็ใช้ให้หมอให้ยานะครับ ที่เป็นแก้อักเสบสำหรับแมว นิดหนึ่ง เราก็คอยเช็ดตา นะครับทำความสะอาดไปนะครับ เดี๋ยวพอเหงือกหายแดงดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะมันจะมีบางช่วง ช่วงหนึ่งผมให้อาหารเหลวขึ้นมาแล้ว ผมก็กลัวลูกแมวเขาติดอาหารเหลวนะครับ ก็เลยเว้นทีนี้กลับมาเป็นขึ้นมานิดนึงนะครับ สงสัยต้องไปกลับไปให้ผสมอาหารเหลวใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหงือกเขากำลังดีขึ้นอยู่ เราน่าจะงดให้อาหารเม็ดสำหรับตัวนี้นะครับ ไปนิดนึงก่อน นะครับ ก็มาบอกเอาไว้นะครับสำหรับ ทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปแล้วบางทีเราเจอแมวน้ำตาไหลแล้วหาสาเหตุไม่เจอ บางทีอาจจะอยู่ที่ฟันก็ได้นะครับ ตรงนี้ลองไปเช็คกันดูนะครับ